สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะ เจ้าของช่อง i Star Channel นะคะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะอยู่ที่บ้านหนองไผ่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารอติดตามตัวเลขของคุณน้าสมชายอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้นะคะเราก็ได้เจอตัวแล้วนะคะแอดมินก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามตัวเลขกับคุณน้าสมชายนะคะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าเซียนสมชายนะคะ ที่หลาย ๆ คนรู้จักนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังทำสูตรอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปติดตามตัวเลขกันเลยนะคะ
วันนี้เนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกพฤษภาสองห้าหกสี่
ถ้าบ่มักสมชายจับท่านผู้ชมก็จับเอาเองได้เพิ่นวาจั่งซั้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็สิจับให้เป็นแนวทางคือเก่าถูกผิดอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้จักเพิ่นสิรับประกันจักเปอร์เซ็นต์ยังทันได้รู้อยู่เดี๋ยวถ้าฟังนำกันนะคะ
แนวทางบนหรือล่างครับ
ตัวนี้บนครับ เอาบน
อ๋อ อันนี้บนนะครับ
เอาสูตรบนจับ
ครับ
ใส่ให้เนี่ยจับออกมาก็ได้ซ้ำนี่แหละแต่ก็กลับน้ำกลับน้ำเพื่อมันพลาดนะแต่ในความมั่นใจของผมก็มีอยู่สองตัวนี่แหละที่ผมมักมันอยู่ตอนนี้มีตัวนี้กับตัวข้างล่างเนี่ย มักอยู่สองตัวเนี่ยในความมัก
ค่ะ
สองมันกับมาแล้วน้องงวดบ่หันจักมันสิมาอีกบ่ก็ยังบ่ฮู้อยู่ แต่หากมันก็ตกสองคือเก่าก็มีสองตัวอยู่กลาง
ค่ะ
แต่หากเบิ่งตาม
ใส่ใส่ตัวใดก็ที่มากเอาเบิ่งให้เบิ่งใหม่เนี่ย
นี่ครับตัวที่มักก็คือตัวนี้กับตัวนี้แหละ ที่มักอยู่ตอนนี้
หก โอ้หกสามก็ศูนย์สอง
เออ เออ
หกสาม
มักอยู่สองตัวนี้
ห้วยหกสามก็ตรงกับเลข
กับศูนย์สอง
แต่จังว่ามันไป
สูตรตายุตัวนี้
ไปเจอไปจงกับหวยอาจารย์ดังเพิ่นนะ
ค่ะ
จักก็ลองเบิ่งว่าหามันสิเป็นจังไดนะแต่อันนี้จับคร่าวๆถ้าผู้ว่ามักก็ไปจับเองนะครับ
ค่ะ
ไปหาตัวมาจับใส่เองหาตัวนี้แหละ
ค่ะ อืม
แต่ตัวนี้มันซั่ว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 กว่าสูตรข้างบนจักหน่อยข้างบนมันยังสิมีหลุดอยู่ แต่ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วนะที่มันเข้ามาเนี่ยบ่ทันได้หลุดจักเทื่ออยู่สูตรข้างล่างเนี่ย
อื ม อ๋อ
ส่วนข้างล่างนี่ยี่สิบเอ็ดงวดไม่เคยหลุดเลย
ยี่สิบเอ็ดงวด ข้างล่างนี่บ่ทันได้หลุดจักงวดอยู่ยี่สิบเอ็ดงวด
เฉพาะเลขวิ่งแมันบ่
วิ่งครับ
แต่ว่าค่ะท่านผู้ชมไปจับเองก็อาจจะมีโชค
อืม อันนี้
โห โหมื้อนี้จับให้เป็นหกชุดนี่แม่นบ่
แม่นครับกราบน้ำให้กราบน้ำนะอันนี้จับจับให้แค่เพื่อนๆซื่อๆนะเพราะคนเฮามันก็ต้องซื้อกราบน้ำเนาะ
อืม ครับ
แต่บางหันผมซื้อเจ็ดสองก็ยังมั่นใจเลขเจ้าของครับผมมันก็ไปออกข้างบนเฉยอยู่ <laughs> ข้างล่างนี่คือ ข้างล่าง งวดบางหันมันหลุดแหมงวดบางหันหลุดไปทั้งสองสูตรนำกันเด้อ
ค่ะ
อืมกดผิดอีกแล้วอืม
ผิดก็บ่ทายอยู่คือเก่าหั่นแหละ
นี่นี่ยังอืม
ให้ให้ไปจับเอาเองซะตัวเนี้ย
ค่ะ
นี่ มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
ค่ะ
มีสี่มีห้ามีหกจับได้หกตัวนี่แหละกลับไปกลับมาอยู่ในนี่แหละ
อืม
อืมจับคู่กันน่ะบ่
ข้างล่าง เออ จับคู่กันเอาอยู่ในนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าตัวหนึ่งนี่มันที่เขาบอกสถิติมันหลุดไปสองเทือเนาะ
ค่ะ
อืม
อีกตัวหนึ่งหลุดสามเทือบัดที่นี่ก็เป็นสามกับสี่เดี๋ยวมันหลุดบัดที่เนี่ย
อืม
ในในรอบยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดงวดเนาะ
ยี่สิบเอ็ดงวด
ยี่สิบเอ็ดงวด มันก็หลุดอยู่ประมาณอันหนึ่งสามเทืออันหนึ่งสี่เทืองวดเมื่อกี้หลุดเจ้าของก็เจ็บไปเยอะคือกัน
ค่ะ
มั่นใจครับงวดมันเหมือนหลุดซะ
แต่มันเหล็กงามเนาะนาเสียงเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม
เหล็กงามดี
ผมก็ใส่ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวหอดหนึ่งหาบางงานก็ได้
ที่แรกเจ้าอันที่แรกเจ้าว่าหนึ่งเจ็ดเจ้าขึ้นเจ้าก็เอาอีกบ่
อืม เอาเอาอยู่แต่ยังอันนั้นอยู่
โอ้ยสองเจ็ดเจ้าก็บ่เอาเจ็ดสองสองเจ็ดก็บ่เอาเนาะ
มีอยู่เด้
ฮะ
แต่หัก เอาแต่ข้างล่างนั่นนะข้างบนไม่ได้ซื้อ
โอ้บ่กลับตับแตกตัวนี้เขาเอิ้นว่าบ่กลับตับแตกเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจมั่นใจคักหน้ามั่นใจคักหน้าใส่แต่ข้าง
มันใจแห้ง
จังซี่แหละ
ล่างอย่างเดียวเลย
แมนแมนอันนี้ละ
อืม
เขาเอิ้นว่าความมั่นใจ
มั่นใจสูง
มั่นใจสูงค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่ะก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผู้ใดเขามาติดตามรับชมกันให้ทำความเข้าใจนะคะเพิ่นเฮ็ดสูตรให้เฮาเบิ่งไผชอบไผมักไผชอบก็ตามไผมักบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้
บนไอ้ศูนย์
เลยนะคะ
บนมีเลขวิ่งเนาะ
ครับ
เลขวิ่งบนมีหนึ่งเอาไอ้สูตรสูตรที่หนึ่งก่อนเนาะมีหกกับศูนย์
ครับ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเนาะเรียงให้เพิ่นเนาะ
อืมสูตรแรกสูตรอันหนึ่งสูตรสูตรแรกนี่
ศูนย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็หกครับ
บ่หนึ่งบ่มีหนึ่งอะมันอยู่สูตรที่สองเลย
ศูนย์กับหกนะเด
อ๋อ
ศูนย์กับหก
้เดี๋ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆนะ โอเค ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชมชัดบ่
เครื่องบอกเพิ่นน้ำเนี่ยเครื่อง
ฮะ
อ่านให้ท่านผู้ชมฟังแหน่อั่นพอเทือง
โอ้บนจะอยู่ฟังนี่แม่นบ่
ครับบนอยู่นี่ล่างอยู่นี่ล่างอยู่ทางนี้
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเป็นโซนที่เรียกเด็กวิ่งนะ
เลขวิ่ง
โอ
โซนข้างบนนี่คือเป็น้โซนเลขวิ่ง แต่เลขจับคู่อยู่ข้างล่าง
อืม
จับคู่อยู่นี่
เอาอันสมชายอ่านให้ดีกว่า มันจังมั่นใจ
จะเข้าใจเนาะ
เพราะว่าผู้เฮ็ดกับผู้อ่านนี่มันอาจมันสิเข้าใจบ่ถูกต้องนะ
อืม ไอ้โซนนี่เด้อไอ้โซนทั้งเทิงนี่คือเป็นเลขเลขเลขวิ่งมันนี่นี่ของสูตรหนึ่งนี่อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สองสูตรนี่มาจับคู่ใส่กันนี่ เป็นหกหนึ่งหกสองหกสาม
ค่ะ
เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม
อันนี้เลขบน
อันนี้เรียกข้างบนครับ
สองสูตรร่วมกันเลยแมันบ่นี่
อันนี้เลขล่างบ่นี่
ครับสองสูตรได้เอามาร่วมกัน ถ้าผู้ใดบ่มักจังใดก็ตั้งจับเอาเองนะหา
ค่ะ ผู้ใดบ่มักก็คือต้อง
หาตัวดีจับใส่ยังสีนะถ้าผู้ใดมักเออ
เข้าใจว่า สูตรที่หนึ่งนี่หกหกกับศูนย์แมันบ่
เออครับ สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่สองนี่หนึ่งสองสามมันมีอยู่สองสูตร
ครับสูตรที่สองนี่ ครับงวดเมื่อกี้มันเข่าอยู่เนอกสองสูตรเนี่ย
ค่ะแมน
เข่าอยู่ แต่หักมาหักมามา
จับบ่ถือซื่อๆค่ะ
มันจับบ่ถือมัน มันมาอยู่ทั้งสองสูตร แต่มันมาตัวเดียวกันนะ มันมาตัวนี้กับสองตัวนี้กับสองนะมันก็เลยบ่ถือ
อ้าวแต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีอยู่เดะคือเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะเขียนให้เพราะว่างวดที่แล้วมันมันเฮาเฮาทายอันอันนั้นไปแล้วเฮาบ่ได้มาเปรียบเทียบจั่งซี้เนาะ
อืม ครับ
บัดนี้มันเปรียบเทียบว่ามีทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองมันอาจจะแบบว่าคนจับถูกเขาอาจจะ
อืม อืม
เข้าปังๆก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ลองเบิ่ง อันนี้ข้างล่างเรียกข้างล่าง มันมีสองสูตรคือกันเรียกข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยมันมีศูนย์สูตรที่หนึ่งนี่มีศูนย์มีหนึ่งมีสองสูตรที่สองมีสี่มีห้ามีหกผมก็จับได้สองสูตรนี่แหละมาใส่กัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ได้อยู่นี่แหละมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหก
ค่ะ
ให้จับดำเด้อคือจับเพิ่นเผินซื่อๆคือจับว่ามันโมหัวสิมารักใดนะเขาจับใส่ซื่อๆจับใส่ที่แบบ มันต้องมีตัวกลับนำเนาะเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิมาหลักใดนะ
ไปนี่คือต้องกลับ
แม่นครับ
ต้องเข้าใจว่าจั่งซั้นเนาะ
มันสิตับแตกคือเจ้าของเหมือนกัน
แม่นแม่นแม่นถ้าไปไม่กลับเดี๋ยวจะตับแตก
เอาใส่เลขเมื่อยเลขเมื่อยงวดนี้ตัวใดก็
เลขเลขเงยข้างบนนั่น
ใช่ตัวใด
ข้างบนนี่มีหกมีศูนย์ครับ
โอ้ให้หกกับศูนย์ข้างบน
แต่ศูนย์นี่ผมผมมักแห้งอยู่เด้อเพราะมันมานํกัน
แม่นบ่
มันมานํกันสองจุดพุ่นไหมเนี่ย สูตรที่มันเข้าเมื่อกี้เนี่ย
เลข เลขเมื่อยตัวใดก็เลขเมื่อย
อืม
เลือกเมื่อยข้างบนก็มีศูนย์มีหกนี่แหละแต่ศูนย์งวดนี้มันมานํกันสองจุดเห็นไหม
ฟ้า ตรงข้ามตรงกันก็เลข
อืม
อืม
เยนุชแถวหกศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อืม
เนาะตรงกันเลย
มันมานับกันสองจุดแม่งวดนี่หกก็แห้งพระธรรมดาครับหกอีกสามบุญนะ
ค่ะโอ้หกมาหลายเลยเนาะงวดนี้โอ้
หกมาสามบุญนะมากคักอยู่หรอปะ
แต่ว่า คำว่าหกนี่ก็ตรงกันกับเลขสูตรของตายุทธอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมท่านผู้
อืม
เพราะว่าตายุทธก็ให้วิ่งหกคือกันครับ วิ่งหกแต่ว่าเซียนสมชายบอกว่ามักศูนย์ไหลกว่าหกแม่นบ่
ครับผมก็มักศูนย์อยู่งวดนี้ผมมักศูนย์อยู่ เพราะว่าตามสถิติถ้าเลขมันจะข้ามหามมันหามสองเทื่อละเลขหามเลขเบิ้ลงวดต่อมา
อืม เอา เอาเขาได้เบิ่งเลขล่างอยู่เลขล่างนั่นวิ่งให้ตัวใดวิ่งให้ตัวใด
เลขรางมันมีศูนย์สูตรหนึ่งมันมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีหกครับสองสูตรครับอยู่ในเนี่ย แต่หากที่ให้มากกว่ามันฟันบ่ได้งวดงวดนี่มันฟันบ่ได้บ่เลขมันเลย้
โอ
คือว่านั่นน่ะมันหลายตัวเนาะเพราะว่ามันมันมีสองตัว
อืมอืมอืม
งวดที่มันเขารู้ไอ้ที่ว่าเขารุดรุดสองเทื่อน่ะเทื่อที่สามคืองวดเบิ่งหันนี่มันสูตรข้างล่างเนี่ย
อ๋อ ก็เลยบอกว่าบอฟันธงให้วันสังวดนี้
ครับแม่นครับ แต่ถ้าถ้าแม่นมักก็มักสี่พี่แล้วเพราะว่าไอ้สูตรที่ว่ามันรุดสองเทื่อน่ะมันเป็นสูตรข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
เออหาก็พวกมันมารู้เลยผมก็มักสี่พี่แล้ว
ครับ คันให้มัก
ในใจผมนะ
คันให้มักก็คือเลขสี่เนาะวิ่งสี่ล่างเนาะ
เลขสี่ถ้าแม่นใจผมมักอะนะ แต่ผมมักผมมักสี่
อืมเอา
สมชายมัก
สูตรนี่สูตรนี่มันรุด
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะใคร
สี่เทื่อ
มักเลขสี่แมันบ่
ที่ชอบนะคะ
อืมแต่แม่นผมมักผมมักสี่เนี่ย
แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กับช่อง
บนได้มักตัวใด
ผมผมก็มักศูนย์นี่แหล้ว
i Star Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
บนชอบศูนย์แล้วก็ล่างชอบสี่ส่วนตัวใช่ไหมคะ
สำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ครับผมผมมักส่วนตัวของผมซื่อๆดอก
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ